Welcome to Jurassic World. ฟูฟโอ้โอ้มีฐานสีเหลืองๆ อะไรอะ่ะ เฮ้ย ในรูปไม่มีนะ ในรูปด้านหลังไม่มีตัวไหนมีฐานสีเหลืองนะ Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผม รุ่นตัว Secret กล่องสุ่ม Blind Box จาก Pop Mart อี พี สอง ห้า อีกแล้วนะครับผม อี พี แรกจัดน้อง lalubu Monster มาจำได้กันไหม ติดใจครับผมมันสนุกนะนะ ก็จัดมาอีกหนึ่งกล่องยกเซตมาเลยกับน้อง DIMOO ครับคราวนี้ DIMOO ก็เป็นอีกลายหนึ่งจาก Pop Mart นะ นอกจาก lalubu สโกแพนด้าพวกพิกซ่าอะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็กำลังดังน่ารักวะน้องมันดูสิหน้าตามันน่ารักมากๆเลย แล้วเซตเนี้ยเห็นนะคนป้ายยากันเต็มเลยนะแล้วก็อยากได้แล้วของมันหมดนะแต่ไปสั่งกดบน Official Store ของ Pop Mart บน Lazada ยังมีของอยู่นะครับ กับเซตที่ชื่อว่า Jurassic World นั่นเอง เซตนี้มีทั้งหมด สิบสอง ตัวเลยนะครับ สิบสอง กล่องเหมายกเซตมาแบบนี้ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันเลยนะ ว่าจะได้ตัว Secret หรือเปล่าครับไปแกะกันเลย Let's go ก็กดจาก Lazada มานะ เขาขายแยกเป็นตัวก็คือตัวละ สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ ต้องสังเกตก่อนนะ ไป search ข้อมูลก่อนว่าเซตเนี้ยมันมีทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็กดเนี่ยครบ สิบสอง ตัวมันก็จะได้ยกเซตยกกล่องมาแบบนี้นะ แต่เขาจะส่งแยกมาเป็นแพ็กเกจ เพราะว่าตามราคาของมันเกินเท่าไหร่ไม่รู้มันต้อง ship แยกมานะครับ แต่ได้ครบ สิบสอง ตัวแน่นอนนะ มาเป็นกล่องแบบนี้เหมือนที่ร้านเขามีเวลาเราไปจับกล่องสุ่มนั่นแหละนะ แต่เราได้กล่องอันนี้ด้วย แล้วบน Lazada เนี่ย Official Store เนี่ยมันมีคูปองคูปองส่วนลดอะไรอย่างนี้ด้วยนะบน Pop Mart นะครับนะตอนนี้มีโปรโมชั่นเรื่อยๆเลย ไป Follow ติดตามมาไว้เราจะได้เห็นว่าลายใหม่ ตัวใหม่อะไรจะออกวันไหนสามารถสั่งได้วันไหน Pre-order ของจาก Pop Mart ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งไวมากๆด้วยนะ มาจากจีนนี่แหละ Pop Mart นะเรารู้กันอยู่แล้วนะ แต่เร็วเลยนะ ของแท้แน่นอนสั่งที่ Official Store นะครับ มาฟุบตอนนี้ก็มีหลายลายน่าสนใจมากเลยนะ จาก Pop Mart นะครับผม น่ารักหมดเลยอ่ะเนี่ยไอ้พวก Art Toy Designer Toy แล้วก็อย่างที่บอกว่าราคามัน สามร้อย อ่ะ เออ มันก็จับได้เล่นกันได้สะสมกันได้หลาย ๆ ตัวนะ ไอตัวที่เป็นแบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ พันเปอร์เซ็นต์แบบตัวใหญ่ ๆ ก็โคตรน่ารักเลยอืมแต่จัดไม่ไหวไม่มีที่แล้ว เก็บตัวเล็ก ๆ นี่แล้วกันได้หลายตัวด้วยนะ อ่ะ เหมือนเดิมเราก็จะพับกล่องสอดเข้ามา ทำว่าเราเหมือนอยู่ที่ร้าน <laughs> แบบนี้ ชุบ DIMOO Jurassic World อ่ะ สิบสอง กล่องนี่เลย สี่ กล่อง สาม แถว เริ่มยังไงดี เปิดทุกกล่องอยู่แล้วก็ไม่ต้องแคร์ไปเรียงไปอย่างนี้เลยแล้วกัน ฟุบแล้วค่อยๆไปทีละกล่องนะครับ นี่เลย น่ารักมากแค่ packaging design กล่องก็สวยอยู่แล้วนะ Pop Mart DIMOO นะครับ สติกกงสติกเกอร์ license Universal ลิขสิทธิ์ Official License Product นะ แล้วก็ตัวที่เป็นเหมือนไฮไลท์ข้างหน้าเป็นน้องดีมูนะ อยู่กับเจ้า dinosaur จำชื่อ dinosaur ไม่ค่อยได้ละ ตัวข้างหน้าเนี่ยจะชื่อว่า Jurassic Guide นะครับผมนะ เป็นไกด์นำทางเข้า Jurassic World นั่นเองนะ กล่องมีที่ฉีกตามสไตล์ Pop Mart มาเปิดกันเลยลุ้น ขอให้ได้ตัว Secret สักตัวเถิด ไปอืม เรารู้ trick แล้วนี่นะ คนที่ไปลุ้นตามร้านก็จะชอบไปเขย่าใช่ไหม ดูน้ำนงน้ำหนักนะ กล่องนี้ตัวนี้มันมี part นู่น part นี่อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ซองมาแล้ว make something fun เดิม Pop Mart นะ ซองก็จะไม่เห็นตัวข้างใน จะมีการ์ดมานะ แบบนี้ ลุ้นกันเลยตัวแรก ดึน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 การ์ดเป็นรูปไข่ dinosaur ได้ตัวอะไร จึง Secret หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น Pterosaur นะเพอ่านไม่ออกเว้ย Pterosaur P มัน P T E R O S A U R Pterosaur Paraglider Paraglider ก็เนี่ยเป็นเหมือนร่มชูชีพนะ วิ่งลงมา อืม อ่ะ ก็น่ารักอ่ะ มันน่ารักทั้ง สิบสอง ตัวนะ ตัวที่อยากได้มากที่สุดน่าจะเป็นเนี่ย Spherical Tour Bus เป็นลูกแก้วที่เหมือนแบบนั่งอยู่ข้างในแล้วทัวร์ Jurassic World กับ Jurassic History เป็นไข่ dinosaur แล้วมีน้องดีมูอยู่ข้างใน เออ มาดูความน่ารักของมันกัน อ่า นี่เลยน้องดีมู dinosaur นะครับ น่ารักเลยนะ น่ารักเลยนะ ตัวนี้เราเอาใส่แขวนที่แขนได้นะ ตัวชูชีพนะครับ ตาสีเขียวผมมาเป็นแบบบลอนบลอนมี smiley ยิ้มมาที่ผมด้วย แล้วก็ใส่ชุดแบบกระโดดร่มชูชีพ น่ารักมาก แล้วก็ในถุงก็จะมีน้อง dinosaur นี่แหละ พันธุ์นี้ที่ dinosaur บินได้ชื่อว่าอะไรอะ <laughs> เออ เป็นคน ชอบดูหนัง dinosaur นะ แต่ไม่ได้ศึกษาชื่อ dinosaur จริงๆจังๆ เออ ไม่ได้เห็น ถ้าสังเกตได้จะไม่ได้มีของเล่นอะไรที่เป็นแบบ dinosaur เก็บไว้ที่ ten cave เท่าไหร่นะครับ ไม่มีเลย อืม นี่เลยเขาก็มีขาใสๆ เป็น stand แล้วน้อง อ๋อ น้องมีรูอยู่ที่ด้านหลังนะ น้องมีรูอยู่ที่ด้านหลัง นี่ก็เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบลง stand น้องก็จะได้เหมือนลอยอยู่กระโดดอยู่บนเมฆ เอาเข้าใจแล้ว น่ารัก อ่ะ แล้วก็เจ้า dinosaur นี่ไม่มีหมุดอะไรนะ ให้วางไว้อยู่บนร่มชูชีพแบบนี้นะครับ ง่ายๆ น่ารักไปหนึ่งตัว จบเรียบร้อยไปหนึ่งตัว ไม่ได้ secret ถ้าเปิดกล่องแรกมาแล้วได้ secret เลย มันก็จะว้าวเกินนะ อ่ะ กล่องที่สองเขย่าดูน้ำหนักพอๆกันนะ มาพบเอออืม มาแล้ว แล้วก็การ์ดอยู่นี่เลยครับ กับตัวนี้ ดูซิหลังกล่องไม่ใช่ secret อีกแล้ว Dinosaur Trainer นะ คนฝึก dinosaur ถ้าในเรื่องก็เป็น Star-Lord คริสแพท <laughs> คนที่ฝึก dinosaur โอ้ แล้วนี่ก็เป็นน้องบลู น้องบลูนั่นเองใช่ไหม ใช่ นี่แหละน้องบลู ชื่อพันธุ์อะไรนะ <laughs> จำชื่อพันธุ์ไม่ได้อีกแล้ว Pop Mart สีน้ำเงินก็คือน้องบลู เฮ้ย ทำไมมีพลาสติกอันนี้มา ชึบ แล้วน้องบลูอยู่ไหน นี่เลยน้องบลูน่ารัก นี่ไม่มีขาตั้งมาให้แสดงว่าน้อง DIMOO ยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ นี่เลย น้องบลูไหนดูซิยืนได้ด้วยตัวเอง เย้แล้วก็น้องบลูตั้งไว้ข้างๆ แล้วก็เทรนเนอร์ฝึกได้เลยแบบนี้ สีสันสวยเลยน้องบลูเป็นสีน้ำเงินไล่เฉดมาฟ้าๆนะ ตัวเล็กน่ารักมากนะครับ ยืนอยู่บนเป็นเหมือนมีหินมีหญ้าเป็นพื้นนะ น่ารักดีแล้วก็ยืนข้างๆกัน น้อง DIMOO ก็น่ารักเลย นี่ signature เลยสงสัยที่ผมเนี่ยมีตาแล้วก็ปากเป็นแบบ smiley ยิ้มที่ผม ใส่หมวกนะครับ หมวกก็สวยเลยนะลงสีตามาสีฟ้าสีคล้ายๆกับเสื้อที่เขาใส่ เข็มกงเข็มขัดรองเท้าเงามาเลย สวยงามครับ ไม่ได้มีจุดขยับอะไรยืนเฉยๆเป็น figure น่ารักน่ารักแบบนี้ กล่องที่สามครับมาพบอืม อยู่ที่ร้านก็แบบลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย บางคนก็ซื้อทีละกล่องนะ แล้วค่อยๆแกะเดี๋ยวเอ้ใช่ไหม Growth Recorder เป็นช่างภาพ มีอยู่ในกล่องนะถ้ามันมีแบบอยู่ในกล่องอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่ Secret อ่ายังไม่ใช่อีกครับตัวที่สามนะแน่เอาเรื่องเอาเรื่องฮะ ใครที่เคยได้ตัว Secret มามีเทคนิคอะไรลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันหน่อยเซ Pop Mart นี่เลยนะ มันจะมีแผงคอพลาสติกตัวนี้ออกมา คือน่าจะเป็นแบบกันรอยกันกระแทกอะไรอย่างนี้มากกว่านะเขาใส่มาไม่ได้มีอะไรแบบว่าตื่นเต้น แล้วก็มีน้อง dinosaur สีชมพูน่ารักมากตัวจิ๋วนิดเดียวเลย อืม เป็นน้องสาวของบลูป่ะตัวนี้ <laughs> นะหน้าตาคล้ายๆกับน้องบลูอยู่นะ แต่เป็นสีชมพู น่ารักดี แล้วก็ชอบที่ว่ามันแยกชิ้น figure มาเป็นตัวใครตัวมันไม่ได้แบบว่าทำฐานติดออกมาแยกออกจากกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เซตนี้มันน่ารักตรงนี้แล้วเราก็สามารถวางจัดวางเรียงใช่ไหมน้องดีมูกับ dinosaur แบบเป็นเซตแบบเจ๋งอะ่ะเออ นี่เลยครับ แล้วก็วางคู่กันได้ ยืนแบบนี้นะ น้อง dinosaur น่ารักมากสีชมพู แล้วก็มีต้นไม้สีเขียวๆกับดอกไม้สีเหลืองๆมาสีสันสวยงาม น้องดีมูนะครับ เหมือนเดิมที่ผมมี smiley นะ ตัวนี้ก็ชื่อว่า Growth Recorder นะ เป็นเหมือนแบบคนบันทึกกับภาพ dinosaur นะตั้งแต่เด็กนะ ว่าเจริญเติบโตยังไง อ่า มากล่องที่สี่ Pop อืม จะได้หรือยังครับกล่องที่สี่ มาฟูโอ้โอ้มีฐานสีเหลืองๆ อะไรอะ่ะ เฮ้ย ในรูปไม่มีนะ ในรูปด้านหลังไม่มีตัวไหนมีฐานสีเหลืองนะ เฮ้ย แต่อันนี้เป็นเหมือนไข่อะ น่าจะเป็นไอตัวไข่แน่เลย อันที่อยากได้อะหนึ่งอันที่อยากได้นี่แหละ ไข่ dinosaur นี่ไง น่าจะเป็นฐานวางแหละ มันมองไม่เห็น ไม่ได้ใส่เข้ามา ใช่ใช่ใช่โอเค อุ้ย น่ารักมาก มีมู baby น่ารักมากตัวนี้ นี่เลย Jurassic History ครับผมตัวนี้แน่ตัวนี้ตื่นเต้นกว่าได้ Secret อีก เพราะว่าเป็นตัวที่อยากได้ <laughs> ว้าว ตอนแรกนึกว่าแบบว่าเป็นไข่แล้วก็มีดีมูอยู่ในไข่เลย เออ อันนี้เป็นแยกชิ้นมาเอาดีมูออกมาจากไข่ได้ด้วย เจ๋ง นี่แหละชุดนี้มันแยกชิ้นแบบนี้เจ๋งมาก แล้วเราก็จะต้องเปิดไข่เปิดยังไงตอกอย่างนี้เหรอ ปอกปอก <laughs> อุ้ยอุ้ยตกใจ <laughs> นี่เลยก็บิดมันออกมานะ ค่อยๆนะอืมแต่พลาสติกมันก็หนาอยู่แข็งแรงอยู่ครับ Pop Mart นะ Quality ใส่เข้าไปในไข่ปิดก่อนแล้วค่อยตั้งเข้าไปนี่แหละ แล้วก็จะเห็นแล้วน้อง DIMOO นะเป็น Jurassic History อยู่ในไข่ dinosaur นะ แล้วตัวไข่ก็แบบพ่นสีเป็นแบบฝุ่นๆมา เป็นอารมณ์แบบว่าให้มันดูมัวๆเหมือนว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะเออความรู้สึกเหมือนมีน้ำอยู่ข้างใน น่ารักมาก น่ารักมาก ตัวน้อง DIMOO ก็น่ารักเลยนี่แหละ ว้าวเลย ถูกใจมากกับตัวนี้นะครับ มันน่ารักทุกตัวทั้ง สิบสอง ตัวนะ ทุกเซตที่ออกมา Pop Mart อะแล้วก็ตัว Secret ด้วย เวลาเราเนี่ยเหมายกเซตมาถ้าเกิดได้ตัว Secret เราก็จะต้องไปตามหาไอ้ตัวที่ไม่ใช่ Secret ตัวปกติอีกนะ ก็ต้องเก็บให้ครบอะแต่บางทีได้ครบทั้งเซตแล้วตัว Secret ไม่ได้ก็อาจจะแบบยอมทำใจ <laughs> ได้เฉพาะครบในไลน์ก็ถือว่า happy แล้วนะครับ อ่ะ ลุยตัวที่ ห้า กันต่อเลยนี่ขอวิ่งจากฝั่งนี้กลับบ้างแล้วกัน <laughs> อ่ะ มา Secret จ๋าโผล่มาหน่อยจ้า อืม นี่เลยมา อู้ อันนี้คืออีกหนึ่งตัวที่อยากได้ต่อเนื่องกันเลย เห็นแล้วนี่ครับมีฝามาอย่างนี้กลมๆนะเจ้าลูกบอลที่เอาไว้เข้าไปในเนี่ย Jurassic World Jurassic Park แล้วก็ทัวร์กลิ้งๆ นี่เลยมีน้องตัวนี้เอ้ย dinosaur หรือว่าก็อดซิลล่าเนี่ย <laughs> น่ารักดี อ่ะ part มาเยอะเลยตัวนี้ ว้าว เพราะมันมีไอ้ลูกแก้วนี่แหละ นี่เลยครับ ชื่อของมันก็คือ คือ คืออ๋ออันนี้ไม่ใช่ว่าทำไมมันไม่มีชื่อบอก เป็นวิธีการประกอบ เออ แต่มีการ์ดมาทรงไข่เหมือนเดิมนี่เลย Spherical Tour Bus อ่ะ คราวนี้มาดูน้อง DIMOO กันพับ อู้ น้อง DIMOO โอ้ มันมาอย่างนี้ตัวนี้ ตัวนี้มาพร้อมที่นั่งนะ มีเบาะแล้วก็เหมือนมีโครงตัวลูกแก้วอ่ะมีแป้นเหยียบมา น้อง DIMOO หัวสีชมพู ตัวนี้เป็นตาแล้วก็ปากจูเออไม่ได้ปากยิ้มนะ แยกออกจากที่นั่งไม่ได้ เพราะว่ารัด seat belt เข็มขัดไปเรียบร้อย น่ารักมาก คราวนี้มาลองประกอบกันนะครับ มีน้องเจ้า dinosaur พันธุ์ประหลาด ชิ้นหนึ่งจะมี โอ้โห เป็นเหมือนรูปอะไรอะคนหรือ dinosaur ไม่รู้ว่าเป็นร่องแบบมันแตกอยู่ทะลุออกมาจากลูกแก้วด้วยนะ <laughs> เออ น่ารักดี อ่ะ step แรก cockpit อันนี้เรียกว่า cockpit ที่นั่ง แล้วก็ให้เอา อันนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่ะ ประกบเข้าไปอย่างนี้ มันจะมีเป็นเหมือนเดือยครับ อ่า ให้กดล็อกนะ อ๋อ โอเค ฟึบ เสร็จแล้วก็ให้เอา ที่เป็นฝากลมๆ ปิดเข้าไปง่ายๆเลยอย่างนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่เลยมันก็ล็อกอยู่แล้ว <laughs> น่ารักมาก แล้วมันก็จะกลิ้งได้ เอ๊ะ <laughs> อันนี้น่าจะเอามาเป็นฐาน เพื่อว่าเวลาเราตั้งโชว์มันจะไม่ได้กลิ้ง อ่า จริงด้วย แล้วก็เอาน้อง dinosaur เนี่ยแปะไว้ที่หัว แม่จะไปไหน อยู่นี่ อย่าหนีไปนะ <laughs> น่ารักอีกแล้วนี่เลยครับ สองตัวเจ้าไข่กับเจ้าโซเฟียนี่แหละชอบมากๆ กล่องที่หกครับ ครึ่งทาง ครึ่งทางแล้ว ครึ่งเซตนี่แน่ มา สักตัวเหมือนจะมี Secret แค่ตัวเดียวนะเซตนี้ครับ ตามรูปกล่องด้านหลังเนี่ย ที่มีเงาลางๆ Secret นะ ตัวเดียวเลยอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเหมือนกัน จึง Baby Dinosaur Knight อัศวิน dinosaur ทารก ตัวนี้ไม่ใช่ Secret นะครับผม Pop Mart โอ้ อันนี้มาเป็นชิ้นเดียว น้องดีมูขี่เจ้าสามเขา นี่เลย มาเรียบร้อย น้องดีมูขี่เจ้าสามเขาเลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวแยกไม่ได้นะสำหรับตัวนี้ อ่ะ แกะพลาสติกนี้ออกก่อน แต่น่ารัก น่ารักเลยทั้งน้องดีมูนะ แล้วก็น้องสามเขา อันนี้เป็นสีเขียวลงสีมาน่ารักเลย นะ แล้วก็ เป็น baby เจ้า dinosaur เนี่ยเป็น baby เจ้า Knight บอกว่าเป็นอัศวินด้วยนะ เออ ใช้คำว่า Knight นะ ดีมูสะพายกระเป๋า มีเขียนโลโก้ดีมูเสื้อลาย ตัดขาวเหลืองสีสวยนะครับ แล้วก็มีใส่หมวกมานะ ตัวนี้วางตั้งได้ไม่ต้องใช้ฐาน นี่แบบนี้ น่ารักเลย อ่ะ โอเคครับ หกตัวครึ่งทางเรียบร้อย let's go ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับผมแหมแต่ละตัวนี่น่ารักมากนะ สองตัวที่อยากได้ออกมาแล้ว Secret ยังไม่ออกนะ แล้วก็เซตเนี้ยพิเศษนะ Pop Mart ก็ทำกล่องใส่มาด้วยนะ สามารถสั่งได้บน Lazada Pop Mart Official Store เหมือนกันนะครับผม เป็นกล่องสีเขียว แล้วก็มีสกรีนลายเป็นเหมือนแบบคอนเทนเนอร์จาก Jurassic World เข้าเซตกันแล้วเอา สิบสอง ตัวนี้เข้าไปใส่ในกล่องได้ ใครที่มีเซตนี้หรือว่านะอยากได้กล่องใส่พวกน้องๆ พวกนี้นะ บน Official Store มีเลยลองดูได้ครับบน Lazada กล่องที่ เจ็ด กันต่อเลย มา จะได้ไหม Secret จ้า อืม มา น้ำหนักพอๆกันทุกตัวเลยนะ ดูการ์ดสิ คืออะไรช่วยดูหน่อย ได้ไหม Secret <laughs> นี่ก็คือ Park Sightseeing Bus นะครับ ตัวนี้เหมือนจะไม่ใช่เห็นอยู่แวบๆ นี่เลย Park Sightseeing Bus ก็คือเป็นรถบัสนะ รถจี๊ปเปล่า Jurassic World Jurassic Park จะเป็นรถจี๊ปอารมณ์นะ ใช้คำว่าบัสนะ เป็นรถทัวร์แหละ ไว้ดู dinosaur นั่นเอง ไอตัวนี้ก็แอบอยากได้เหมือนกัน เออ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนฉากหรืออะไรเงี้ยที่เราเห็นในหนังอะ่ะ เอออึ๊บอึ๊บโอ้ นี่ไง เป็นรถเนี่ยแหละ รถทัวร์ใน Jurassic World เออ นี่ก็คืออีกหนึ่งอันที่อยากได้ อ่ะ มาเป็นชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียวเลย แล้วก็มีน้องมา dinosaur อยู่ข้างบนตัวอะไรเนี่ย เหมือนแมวเลย ไม่เหมือน dinosaur เลย <laughs> น่ารักดี หน้ายู่มาเลยนะ เออ แล้วก็เป็นหน้าเดียวกับบนผมของ DIMOO เลยนะ น้อง DIMOO มาก็เต็มตัวอยู่นะ ข้างในเห็นขาเห็นเท้าอยู่นะครับ นั่งอยู่แต่เอาออกจากรถไม่ได้ ตัวรถก็เท่เลยนะ ลงสีมาเงาๆ รถก็เป็น เอ๊ะ พลาสติกนะ เออ เออ แต่ล้อหมุนได้ด้วยนะ เข็นเล่นได้ด้วยนะคันนี้ เออ เท่เลย น่ารักดี นุ่นนุ่นนุ่นเอ้ย น่ารัก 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 เออ อ่ะ ไปดู dinosaur กัน กล่องที่แปดครับผม มา Secret Secret จ๋า มาได้แล้วจ้า อืม นะ มาเร็วๆหน่อย อย่าให้ลุ้นถึงท้ายๆเลยเสียวเหลือเกิน แวบใช่หรือเปล่า มาเปิดการ์ดดู ตัวนี้ก็คือ Dinosaur Egg Researcher กลุ่มค้นหาไข่ dinosaur ไม่ใช่ Secret นะครับตัวนี้แม่ Pop Mart นี่เลยกับตัวที่ เก้า Researcher ต้องมี dinosaur มาสักตัวสิ นี่ โอ้โห มาเป็นชุดเลยแบบนี้ เฮ้ย น่ารักมากเป็นไข่ มีแว่นขยาย แล้วก็มีน้องแบบ baby dinosaur อะทารกออกจากไข่ ฟักออกมา สี่ ชิ้นเลยนะ prop กับกล่องนี้นะครับผม Researcher Egg Dinosaur น้อง DIMOO ก็ใส่เสื้อเป็นเหมือนแบบพวกนักวิทยาศาสตร์อะเออเสื้อคลุมเขาเรียกว่าเสื้อกาวใช่ไหมอืมหน้ายิ้มมาเลยแล้วก็มีแว่นคาดมาที่หัวด้วยนะที่ผมน้องที่ตาก็แบบเขียนลงมาตรงแว่นพอดีเลย มีใบไม้ตกอยู่ที่ตัวกับที่ผมนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เหมือนนั่งได้เลย อืม นั่งได้เองน่ารักเลยนะ แล้วตรงไข่สามใบ มีใบหนึ่งแตกแล้วก็เอาน้อง dinosaur เข้าไปนั่งข้างในน่ารักมากเหมือนฟักไข่แล้ว ที่มือของน้อง DIMOO จะมีรูอยู่ที่มือนะครับ เราก็เอาแว่นขยายใส่เข้าไปอันหนึ่งนะ แล้วก็ปรับให้มันอยู่ที่ตา เลนส์มันแบบขยายด้วยนะ นิดๆด้วยนะ แล้วก็สมุดกระดานโน้ต เออ ใส่เอาไว้ อีกข้างหนึ่ง แล้วก็นั่งส่องดู dinosaur ดูไข่จดบันทึก นี่ น่ารักอีกหนึ่งเซตเลย เซตนี้ชอบมากอ่ะน่ารักดีครับ ตัวต่อไปครับกล่องที่เก้าครับมา จะได้ไหม Secret จ้า กล่องที่เก้าตัวนี้ได้ Hug a Dinosaur นั่นเองนะเป็นเจ้าสามเขาน้องกำลังอยากจะกอดเจ้า dinosaur นี่เลยอิช จึงดีมูหลับตา แล้วก็นี่น้อง dinosaur สามเขา อืม หลับตาเหมือนกันเลยน่ารักมากทั้งคู่น้อง dinosaur ก็แบบสีน้ำตาลอ่อนๆมาหลับตาน่ารัก ดีมูก็หลับตามานี้แต่ตัวตาที่ผมเป็นยิ้มเหมือนเดิมนะ หมวกสีเหลืองนะหมวกแบบเด็กแบบ บอยสเกลอืมแล้วก็ชุดเป็นสีเหลืองมีผ้าพันคอมานั่งแบบอารมณ์ พับเพียบเหรอ <laughs> น่ารักดีแล้วก็วางตั้งคู่ๆให้มันกอดกันอยู่อย่างนี้ น่ารักมากครับ มาครับตัวที่สิบ DIMOO Secret มาไหมจะมาไหม อืม นี่ เอามา Pop Mart ขอไม่ลุ้นการ์ดละกันตัวนี้ ลองคลำเล่นบ้าง เอ๊ะเป็นเหมือนชิ้นเดียว ชิ้นเดียว โอ้เดาไม่ออกอะ ตึ๊ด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 ดูสิ ตึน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 โอ้เป็นไข่แตกมาอันนี้ไม่ใช่ Secret เป็นน้องชื่อว่า The Birth of Baby Dinosaur นั่นเองนะครับผมที่เป็นดีมูฟักจากไข่ออกมานี่เลยตัวนี้ไข่แตกอืมดีมูกลายเป็น dinosaur นี่เลยนะครับนั่งอยู่นะบนไข่ฟักออกมาแตกแล้วก็มีไข่ข้างๆอีกสองฟองดีมูมีหางมีหนามเนี่ยงอนขึ้นไปถึงหัวเลยสีชมพู น่ารักมากโบกมือฉันออกมาจากไข่แล้วแง่มามีอยู่ไหน <laughs> น่ารักอีกตัวแล้วเนี่ยอืม กล่องที่สิบเอ็ดครับผมแม่ต้องมีคาถงคาถากันหน่อยแล้ว DIMOO Jurassic World Secret เจ้าจงมา อืม อืม จึงนึง ไม่ดูการ์ดนะขอคลำโอ้ไม่ได้คลำแล้ว ไม่ต้องคลำเลยโผล่มาให้เห็นเรียบร้อยตัวนี้เจ้าคอยาวยื่นออกมาแบบนี้แล้วนะครับผม <laughs> โอ้ย ไม่ได้ secret ไม่เสียใจเลยตัวนี้โอ้โหน่ารักเลยอย่างนี้นะ ชื่อพันธุ์อะไรนะเจ้าคอยาวเนี่ยลืมได้ไงเนี่ยไม่รู้ น้องๆที่ชอบ dinosaur อาจจะจำกันได้แม่นนี่เลย เขาเขียนว่า Brachiosaurus Feeder นะ เออ ให้อาหารเจ้าคอยาวนะ เป็น dinosaur ที่น่ารักที่สุดอะเพราะว่ามันไม่กินคนกินแต่ผักกินแต่พืชนะ เราก็สามารถเล่นกับมันได้ ไม่กลัว <laughs> เออแล้วก็มาดูน้อง DIMOO กัน อืม ตัวนี้แยกมานะครับ DIMOO เป็นแบบผมสีแดงใส่ hoodie ฮ่าฮ่า ยืนได้ นี่แน่นอน แล้วก็เจ้า Brachiosaurus นี่ ว้าว น่ารักมาก มีใส่ผ้าพันคอใส่หมวกด้วย เป็นเซตสีเข้ากันเลยนะ สวยเลยอ่ะ คอยาวยืดเลยอ่ะ สีเขียวตาเตอเขียนมาน่ารักเลย ถ้าไม่เห็นตัวนี่นึกว่า อะไรอ่ะ งูนะเนี่ย <laughs> เออ น่ารักดี แล้วก็ DIMOO ก็สีสวยเสื้อ hoodie เป็นซิป นะ น้ำตาลเข้มตัดกับสีส้ม น่ารักมากนะ ยืนด้วยกัน แล้วก็ DIMOO เหมือนไป กอดอยู่อ่ะ เออ ได้เลยแบบนี้ น่ารักดี แล้วแยกชิ้นด้วยนะครับ เก๋เลยนะ ตัวที่ สิบเอ็ด กล่องสุดท้ายครับ กล่องที่ สิบสอง จะได้ไหมตัว Secret และตัวที่เรายังขาดอยู่ก็คือเจ้า Jurassic Guide ตัวหน้ากล่องนี่เองนะ เออ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่ไปเห็นนะ เจ้า blind box ต่างๆ เนี่ย จะชอบตัวหน้ากล่องและอยากได้ตัวหน้ากล่องก่อนตัว Secret ด้วยนะบางคน แสดงว่าตอนนี้ จะได้ตัวหน้ากล่องเนี่ย ก็ happy เพราะว่ามันจะครบเซต กับเราได้ตัว Secret แล้วขาดตัวหน้ากล่องไปอันเนี้ยจะลำบากแล้ว <laughs> มีถุงเดียว คลำดู มี สองชิ้น เหมือนจะใช่ เหมือนจะเป็นเจ้า Jurassic Guide ตัวหน้ากล่องนี่แหละนะครับ นี่เลย ใช่เลย อดได้ Secret อีกแล้วครับงานนี้ <laughs> มีใครได้ตัว Secret เซตนี้แล้วบ้าง มันคือตัวอะไรเอ่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ นะ น่าจะมีคนได้แล้วแหละนะ Jurassic Guide กล่องสุดท้ายกล่องที่ สิบสอง น้องก็จะมีนี่เลยธงนะ Jurassic World เป็นโลโก้เลยเจ้า T-Rex มา ซื้อพูดถึง T-Rex เออ เซตนี้ไม่มี T-Rex ให้เลยเนาะ เออ คงแบบ T-Rex มันดูน่ากลัวไป <laughs> แล้วก็มีหมวกมาให้หนึ่งใบ หมวกนี่ให้ใส่ปิดนะ ถ้าเกิดตามรูปก็คือหมวกใส่ปิดเจ้าตัวน้องเนี่ยอยู่ที่อยู่บนหัวนะครับ แบบนี้ นะกันแดดให้น้องหน่อยนะที่มือเหมือนมีนกหวีดอันนึงนะผมสีฟ้าตาสีน้ำตาล และที่ไฮไลท์ที่ชอบเลยคือเสื้อกั๊กข้างหลังที่เขียนว่า Jurassic World นี่แหละสวยตัวนี้เท่ แล้วก็มีน้องอีกตัวหนึ่งเนี่ย เหมือนเป็นแม่ของน้องบนหัวเลยปะอืมนะแล้วก็ในรูปเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนบินอยู่นะ แต่มันบินไม่ได้แล้วก็วางน้องไว้ข้างๆเล่นได้แบบนี้นะครับ บอกเลยครับว่าน้อง DIMOO เซตนี้น่ารักมากๆ น่ารักทุกตัวเลย ยิ่งมาวางรวมๆกันแบบนี้ เหมือนได้เที่ยว Jurassic World จริงๆ ดูสิ น่ารักมาก น่ารักมาก แล้วมันแยกชิ้นอะเราก็จับ dinosaur วางแยกเล่นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ เก๋มากๆครับเซตนี้ พวก dinosaur ที่เกาะอยู่ข้างบนนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะ ดูดติดกับหัวน้องมูมูเลย เป็นอีกหนึ่งชุดครับ ถ้าใครชอบนะน้อง DIMOO ชอบงานจาก Pop Mart นะครับ art toy แบบนี้เซตนี้แนะนำเลยครับ ต้องเก็บต้องเก็บจริงๆ สวยมากสวยมาก ก็ครบเรียบร้อยครับผมนะ สิบสอง ตัว สิบสอง กล่องจาก DIMOO Jurassic World Pop Mart นะครับผม ครบทั้ง สิบสอง ตัว อดได้ตัว Secret อีกแล้วนะ ถามว่าเสียใจไหมไม่ได้ตัว Secret ก็ไม่เสียใจเลย อย่างที่เห็นว่าน้องน่ารักทุกตัวเลยนะครับ ใครสนใจก็นั่นเลยลายแทงนะ Lazada นะครับ Pop Mart Official Store ตัวละ สามร้อยหกสิบ บาทนะ แล้วก็รอเนี่ย สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะมีคูปองคูปองนะ ลดราคามียอดถึงลดนู่นลดนี่เยอะมากนะครับ ลองไปดูกันได้เลยบน Lazada และก็อย่าลืมไป Follow ติดตาม Store ไว้เลย จะได้ทราบข่าวสารนะ ตัวไหนออกใหม่ตัวไหนให้ Pre-order จาก Pop Mart นะจะได้สั่งก่อนใครเพื่อนเลยนะเผื่อตัว Secret มันจะออกมาเร็วกว่า เออ ขอขอบคุณ Pop Mart Official Store จาก Lazada ด้วยนะครับผมที่ส่งเซตนี้มาให้ลุ้นถึงที่ ten cave ใครอยากให้ผมจัดเซตไหนมาลุ้นกันอีกก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ ten cave House of Toys ไปละ Peace.